โยเดวซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Dragon Trail นะท่านผู้ชมนะ Dragon Trail Hunter World นะครับ มันเป็นเกมแบบแนว Idle นะครับ Idle คล้ายๆกับเจ้าตัวเกม Monster Hunter นะท่านผู้ชมนะ แต่ว่ามันจะเป็นในรูปแบบของการวางมือแนวตั้งนะครับ ที่จริงมันเล่นแนวนอนได้ด้วยนะครับ <laughs> แต่ว่าเกมเขาบอกว่ามันเป็น idle เนาะท่านผู้ชมเนาะ มันจะเราจะรับบทเป็นเขาเรียกว่านักล่า monster นะท่านผู้ชมนะในโลกแฟนตาซีนะครับ มาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับ มีให้เล่นเฉพาะระบบ Android เท่านั้นนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Dragon Trail Hunter World นะครับ Let's go นะครับ กด Enter ไปเลย นี่เมื่อเราทำการเข้าเกมมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ เราก็ต้องทำการสร้างตัวละครก่อนนะครับ กดบวกไปได้เลยนะครับ มันก็จะมีอยู่สี่อาชีพหลักๆนะท่านผู้ชมนะสี่อาชีพหลักๆ ในที่นี้ก็จะมีในส่วนของ Warrior นะครับท่านผู้ชมนะ นี่นักดาบ <coughs> นักรบอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็นักเวทนะครับท่านผู้ชมนะ นักเวทพงไพดีครับท่านผู้ชมนะเออก็ตรึงนะครับ อันนี้ภาพมันอาจจะเป็นแนวตั้งนะคนดูนะผมขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็มี Ranger นะธนู เยเดอนะครับ นักธนูนะ ก็ตรึงก็ตรึง นะฮะสไตล์ภาพก็จะคล้ายๆเกมเก็บเวลทั่วไปเลยนะครับ ส่วนต่อมานี่จะเป็นอ่า Shadow นะครับ Shadow Hunter นะท่านผู้ชมนะนี่คล้ายๆกับ Assassin อะไรประมาณนั้นนะครับเราเลือกได้เลยนะครับอยากเล่นตัวไหนนะแต่พี่จะอ่าทำการเล่นในส่วนของ Rangers เนาะ <coughs> ถ้ามีไอไงขออภัยด้วยนะครับ พอดีเจ็บคอนิดหน่อยนะฮะท่านผู้ชมนะมา <coughs> กดเล่นเลยนะฮะกดนิก นี่มันก็จะมาแล้วนะครับ เราก็เลือกได้สไตล์ทรงผมยังไงนะครับ นี่พี่จะเอาโอ้ยสีผิวสีดำนี่นะครับ สีทรงผมนะครับท่านผู้ชมนะ โอเค ประมาณนั้นแล้วก็ตั้งชื่อลงไปนะครับ ตั้งชื่อลงไป BIGCOKE นะฮะโนหนึ่ง โอเค จากนั้นก็ตกลงเลยนะคนดูนะคนตรึง เฮ้เฮ้บอย มาแล้วนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้นะครับ ภาพก็เฮ้ยภาพสวยอยู่นะเกมนี้นะท่านผู้ชมนะ นี่นะฮะภาพก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ในส่วนของ quest นะฮะมันจะอยู่ด้านล่างซ้ายมือนะครับ เราสามารถกดไปได้เลยนะครับ quest นะ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
นี่ แล้วมันก็จะเดิน quest auto ให้เลยนะครับ เกมนี้ตึงอยู่นะ level up เรียบร้อยครับ ตามกฎตาม quest เลยนะครับ ภาพสวยนะฮะพี่ปรับภาพสุดเลยพี่เล่นบนมือถือ Snapdragon แปดแปดแปดนะครับท่านผู้ชมนะ เออก็ตรึงก็ตรึงมาเดินมาตรงนี้นะคนดู นี่รับธนูนะครับ กดตาม quest นะยังไม่มีภาษาไทยนะครับเกมนี้นะ เหมาะสำหรับคนที่ใช้มือถือแนวตั้งเนาะ อันนี้พี่ก็เล่นบนอ่าเจ้าตัว มือถือ Snapdragon แปดแปดแปดนะครับ นี่รับของหน่อย Claymore อะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมนะเฮ้อ อ่ะเดิน quest ต่อครับ เยดรูนะครับ กดออกไปฮะ กด quest ไปได้เลย quest จะอยู่ด้านล่างซ้ายมือนะครับ ตรงกลางๆอ่ะนะท่านผู้ชมนะ มันไม่ได้ล่างหรอก มันอยู่ตรงกลางนะครับ ในส่วนของเจ้าตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีด้านล่างนะครับ มี player นะ มีแพ็คก็คือกระเป๋า แล้วก็ในส่วนของ skill นะท่านผู้ชมนะ skill หลักๆเนี่ยจะใช้อยู่เนี่ยเห็นไหมเขาจะอยู่ตรงขวามือนะครับ อ่าในส่วนของ skill แรกนี่จะเป็น skill ยิงธนู อันนี้ของผมเป็น ranger เนาะ มันก็จะต้องยิงธนูอยู่แล้วนะไอ้ซัดถ้ามันยิงปืนนี่แปลกๆนะ <laughs> นะฮะ มานะครับ skill สองนี่ unlock เวลเจ็ดนะครับ ตอนนี้เราเวลเท่าไหร่อยู่วะเลเวลห้าอยู่เลยนะครับ แล้วก็สิบหกนี่ unlock นะครับมีตีปกตินี่ฮะ เรากดตีได้นะครับพอดูนะ แต่ว่าเราจะกดเอ่อ quest ตาม quest เลยนะครับ อันนี้อันนี้เป็นพวกมอนนะ ที่จริงเราตีเขาได้นี่ สมมติเราจะฟาร์มตรงนี้เนี่ย เออกดตรึง นี่กดกดในรูปของหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ตรงด้านล่างขวานะ มันจะเป็นการยิง auto นะครับ เก็บเวล auto เลย เดี๋ยวกดตรึงปล่อย bot ได้ กดรอกดเตะกดอันตราย เห็นไหมเห็นไหมใส่รัวๆนะครับ แต่เราจะกด quest ของเรานะครับท่านผู้ชมนะ เราไม่อยากเสียเวลามากมายนะครับ โอเค ไปตาม quest เรื่อยๆฮะทีนี้ โจ้เหนียว นี่รับของนะครับ เอาว่าของมาว่าอะไรอะ โอเค มันอาจจะ ping นิดหน่อยนะครับคนดูนะ ping ping ถือว่า ping อยู่ในระดับหนึ่งเลย อ่ารับของมาแล้วนะฮะไงต่อ คุย quest ครับ อ่าอันนี้มันจะให้เราทำการลากสีนะท่านผู้ชมนะ ลากสี ระบายสีเงี้ยให้มันเต็มนะครับ กดเอานิ้วแตะไปเลยนะฮะ เออ โอเคเรียบร้อย ยังไงต่อ quest ฮะ กด quest ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่รู้อะไรก็กด quest นะครับ นี่ใส่ของนะครับ equip เรียบร้อยท่านนักธนูเราโคตรตึงเวลเก้าแล้วนะ คนดูนะโคตรตึง ไป ทีนี้เดินตามน้อง ฮูขี่ไป นี่คุย quest คุย quest นี่นี่มาละมาละ โอเค เข้าไปฮะคนดูนะ นี่น้องก็จะทำการเปิด cutscene นิดหน่อย โย่ เดินไปไหนอ่ะนี่เป็น mission นะครับ อันนี้เป็นเกมออนไลน์นะคนดูนะ เป็นเกมออนไลน์ นี่เปิด เคลมของรับคงรับ quest นะครับ มีสัตว์เลี้ยงนะ มีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ นี่ refine เงี้ย enchant มีการตีบวกอาวุธของเราได้ด้วยนะครับ ผมก็จะตีบวกไปเยอะเนาะ เอาให้มดตูดเลยกดข้างก็ได้นะครับคุณดูนะ เยโด <laughs> กดรวยสัตว์ วิธีโชว์รวยก็คือตีของให้คนดูดู เอาละมา นี่มันสามารถสลับเป็นแนวนอนได้นะ นี่แนวนอนอย่างนี้ได้นะครับท่านผู้ชมนะ สลับเป็นแนวนอนได้เล่นแนวนอนได้นะครับสำหรับใครอยากเล่นเป็นแนวนอนก็ปรับได้นะครับท่านผู้ชม เยโด เดี๋ยวผมจะลองปรับเล่นเป็นแนวนอนดูแล้วกันเนาะ เยส กดตรึง นี่แนวนอนมันก็ดีอยู่นะครับคุณดูภาพมันก็ดูเออดีขึ้นนะครับ ไหน quest ต่อไปยังไง โอเค แตะไข่มันนะครับ ไข่มังกร เปิดขึ้นมาครับ เฮ้ย นี่มันก็จะสลับเป็นแนวตั้งให้นะครับสำหรับในส่วนของที่เราออกมาจากการไฟนะครับท่านผู้ชมนะ คือเกมปกติแล้วเนี่ยมันจะให้บังคับให้เราใช้แนวตั้งนะครับท่านผู้ชมนะ ใจร้ายเนาะเกมอะ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
โอเค เฮ้ย อะไรอ่ะเออ ตัวใหญ่ๆอ่ะ เอาว่ะใส่กันหน่อย ใส่หน่อยอร่อยชัวร์ เฮ้ย นี่เป็นไงล่ะล่วง ไม่ใช่มะม่วงแต่ก็ล่วงได้ เดี๋ยวลงมาข้างล่างครับทีนี้ อืมรับของนะครับทีนี้ เห็นตาม quest ไปได้เลยนะครับเกมมันไม่ได้เล่นยากนะคนดูนะ เรื่อยๆนะครับแต่ถ้ามันมีภาษาไทยเออเกมมันจะน่าติดตามนะครับมัน มันเหมือน Monster Hunter อ่ะคนดูบอกเลยแต่ว่าเป็น Monster Hunter ที่เป็นสไตล์ idle <laughs> มีปล่อยบอทได้ <laughs> ก็เท่ ไปเดินไปฮะ เอาอ่ะเอาอ่ะ ยิงนกซะหน่อยยิงหมูยิงนกยิงไก่ คุย quest ฮะ โอเค ที่จริงเราเดินได้นะคนดูเราเราเดินอิสระได้เราอยากไปฟาร์มวิวตรงไหนเราก็ไปได้นะครับไม่ต้องมาเดินตาม quest ก็ได้นะครับแต่ผมแบบชอบแบบสไตล์ตาม quest นะเดินตาม quest อะไรเงี้ย <laughs> เฮ้ยเอ้าเรียกนกมาแล้วเหรอ อะไรอ่ะ เฮ้ยหนู อ้าวกูล่วงเฉยเอ้า อ๋อมันรับไปได้โอเค เกือบไปแล้วตกใจเมื่อกี้นี่ นี่มาละ อันนี้เขาก็จะพาทัวร์นะครับพื้นที่เรานะท่านผู้ชมนะ รู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยเขายัง optimize มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันยัง run หกสิบเฟรมได้ไม่เต็มที่นะแต่ผมปรับหกสิบเฟรมแล้วนะ ครับต้องให้เขาปรับอะไรอีกนิดหน่อยนะครับรอเขาอัปเดตใหม่เรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชม Dragon Trail ใช่ไหมว่าโลโก้มันจะขึ้นตรงนี้แหละ อ้าวไม่ใช่ The <gasps> fuck นี่ออนไลน์แล้วคนดูคนโคตรเยอะเลยขี่สัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะ
We can't tell anyone.
แม่งกูแทบมองไม่เห็นอะไรนะตอนนี้ <laughs> ในเกมเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลย เย่ตัวอะไรอะ chapter one โอเค
Hey.
ไปทีนี้เดินไปไหนต่อ เอาวะใส่กระลิง เออ skill เราปลดล็อกหมดแล้วนะเราเลเวลสิบแปดแล้วคนดู เอาดีเอาดีโคตรตรึง ผลกลับมานะทีนี้มาส่ง quest นะครับ
Wow.
เยโดรนี่มีสัตว์เลี้ยงระบบสัตว์เลี้ยงเราสามารถที่จะให้อาหารได้เห็นไหมเห็น feed all เนี่ยให้อาหารแบบให้อาหาร คุณท่าน แบบหมดตูด <laughs> ตาปากไหม มานะตอนนี้ตัวละครเราก็วิ่งมานะครับตามตาม quest นะเราสามารถที่จะปิดได้นะปิดปิด quest ได้
Don't you know we need to get prepared for the
กดตรึงกดตรึง อ่ะโอเคเรียบร้อยนะฮะ
Is this the
นี่อะไรเพชร อืม เพชรก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับ ไม่ใช่เพชร ที่ใส่มือนะคุณดูนะ เยตัวตรึง กลับมาฮะทีนี้เราก็เดินตาม quest ไปนะครับ
My family is prepared.
ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ นี่มันก็ตีมอนไปก่อนนะครับช่วงนี้
That's great.
ไปไหนต่อ
By the way, this
โอเค
Oh.
นี่มันก็จะมีการแบบว่าอ่าคุยคงคุย quest นะฮะ เอ็ม เอ สัตว์เลี้ยงนี่เราก็รับแบบพวกภารกิจรายวันเรานะครับคนดู เยอะไรอะตัวอะไรอะ เอาล่ะทีนี้เรามาล่าบอสกันอีกแล้วนะ นี่ เป็นไง ตรึงไหมแล้วก็ปรับเป็นแนวนอนได้นะถ้าเราล่าบอสอย่างเงี้ยนี่คนดูปรับเป็นแนวนอนได้เลยนะครับ เฮ้ย ยี่สี่ไหมนี่ เก็บหมดชัวร์กูว่าแล้ว ก็ตรึง แต่ฮะ confirm confirm นะครับ นี่มันก็จะปรับอ่าเป็นแนวตั้งให้อัตโนมัติเราก็ใส่ชุดกรงชุดเกราะที่เราได้มานะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Dragon Trail Hunter World นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวแบบว่า Idle นะครับท่านผู้ชมนะ Idle เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับท่านผู้ชมนะไปโหลดกันมาเล่นได้นะครับมีให้เล่นเฉพาะเจ้าตัว Android เท่านั้นนะเออนะครับนี่โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะท่านผู้ชมนะส่วนใครต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี พับ จี Mobile Genshin Impact Free Fire <laughs> อาร์ วี พับ จี Mobile Genshin Impact Free Fire Valorant Mobile อ่า Hyperfront นะครับแล้วเกมอื่นอีกมากมายนะครับถูกกว่าเติมตัวแน่นอนนะครับโดยเฉพาะ Valorant นะคนดูนะถูกกว่าเติมตัวแน่นอนไปเติมไปได้ที่เว็บ Richman Shop นะท่านผู้ชมนะเติมถูกเติมดีเติมไวการันตีผู้ใช้งานหมดเลย Official ถึง สามแสน คนนะท่านผู้ชมนะ ไปเติมกันได้นะครับเติมถูกเติมดีแน่นอน Richman Shop ครับสำหรับวันนี้พี่โค้ขอตัวไปก่อนแล้วก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในการพี่โค้จะได้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าวู้ฮู้ไปเล่นต่อดีเกอร์อะฮิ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 
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว